สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ
ลงลงแม่ เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง
นี่พ่อควานจะอาบน้ำให้ พี่มุกดานะคะ
ครับ ลง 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 เดี๋ยวลง
<laughs>
ครับ เดี๋ยวลง
อ่านเบิงโอ้ย
เดี๋ยวลง
เพทาย
เดี๋ยวลง ลง
โยกซ้าย โยกขวา
ลง ลง เดี๋ยวลง เดี๋ยวลง
เนี่ยต้องการหักของตั้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวลง
<laughs>
มุกเดี๋ยวลง
ที่ได้อะไร
มืดมืดเลย
เดี๋ยวลง
จะเปิดแสงเปิดแสงโทรศัพท์เปิดจำได้ไหม
แสงนี่นะ
เปิดหน้าจอก็เปิดจำแสงแสง
เปิดแล้วนี่
เดี๋ยวลง
ฮะ คือน่ะเห็นบ่ มันปรับเองมันไหม อัตโนมัติไหม
ก่อนย่างย่างไปแสงหน้าจอจำ
เดี๋ยวลง
มึงมาเต้นอยู่นี่เขาอะไรเริ่ม
บอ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 
ที่บ้านผม
คนสิบเบิง
มามามา มาเนี่ยมุกมา
นี่นะคะ
ยากมากเลยว่า
มาเร็ว มา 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 มา
พี่บ้าค่ะพี่บ้า
เดี๋ยวลง เดี๋ยว
อันนี้ปล่อยมุกดามาเล่นน้ำนะคะ มุกดากับเกสรนะคะ ไอเกสรน่ะคือมันสิเอาอัน ขนายเนาะเอาขนายอันนี้ไหม อันนี้น้องเพทายนะคะ บน จากปีที่ออกมาพรก็มาถึงเนื้อนอนก็อยากมีเรื่อง เลิกครับ แค่ออกมาช้อนเกือบได้นอนล้านเรา ออกมาตีเป่าเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขาก็ยิ้มให้ผู้เบาจับใจคอยเราไว้โตทาง ตั้งแต่ว่าที่เมากระโดกเราก็เที่ยวเที่ยวเที่ยวใครเราคอยเราเสียวสลัง นะคะ เล่นน้ำด้วยกันนะคะพี่มุกดากับ พี่ เกสร ดูแล้วเหมือนมุกดาจะชอบนะคะ เพทายอยากเล่นด้วยพ่อควาน กระปุกลุกของเรานะคะ หนูเล่นด้วยหนูอยากเล่นน้ำ <laughs> รุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ6 ขวบนะคะ6 ขวบกว่า6 ปีกว่านะคะ <laughs> เอ้ยมุกดาชอบนะคะมุกดาชอบ โอ้โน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  ไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> มันดมดักดมดัก <laughs> เกสรดมดักมุก ขนายอะนะมันสิงัดดากแล้วนะ เออ เออรัดขาไปแล้ว หยอกกันหรือเอาจริงเฮ้อ
เฮ้ย
เฮ้อ
มุก
จะของเขามา
เออใช่
จะขอเขามาแล้ว
เดี๋ยวปล่อยลงน้ำกัน
ลักขีดลักขีดสร้างเขาจะขอเขามาแล้ว เอ้ยมันเอาจริงวะน่ะ เกสร
รักดาบ
<laughs>
เด้อ
โอ้ โอ้ ลุกมาขึ้น ลุกมาขึ้น <laughs> เอ้ย
เอาลงมา มาเนี่ย
<laughs> ลุกมาขึ้น เล่นบ่
มามุกมา
แม่นี่ยังยังสิ
อย่างมันเลย
<laughs> ยังว่ะ มวนเสร็จนอฮือ ดำเลยนะ อาบน้ำแล้ว ดำปีรี่เลย เกสรน่ารักมากเลยนะคะดู อามุกทำอะไรลูก รุ่นเดียวกันนะคะทั้งสองเชือกนี้6 ขวบ ห่างกันแค่อาทิตย์เดียวนะคะ หนูชอบเกสรชอบ ต้ม พอมาก ค่ะนั่นคือวันเด็กกับ เพทายนะคะ <laughs> แต่ละตัวเนาะ เกสรตัวใหญ่กว่านั้นเนี่ย ตัวโอ้ยขี่แตก นกขนายนกขนายกด นั่นน่ะขนายน่ะ เออขาเตะ เตะ